สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เรามาพบกับบทเรียนออนไลน์ในรูปแบบใหม่ สำหรับสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้นำเสนอเรื่องชีวิตสัมพันธ์ในหัวข้อการถ่ายทอดลักษณะ ทางพันธุกรรมนะครับ นักเรียนของคุณครูทุกคนเตรียมเอกสารพร้อมนะครับ เปิดเอกสารตามได้เลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน คุณครูจะให้นักเรียน ได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียน เรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้ตรวจสอบความรู้ของตัวเอง ไปดูคำชี้แจงครับ คำชี้แจงให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกเพียงคำตอบเดียวนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับข้อ 1 ข้อใดคือความหมายของลักษณะทางพันธุกรรมที่ถูกต้อง <coughs> กอไก่ ลักษณะที่ถ่ายทอดจากเพื่อนๆมาสู่ตัวเรา ขอไข่ ลักษณะที่ถ่ายทอดจากพ่อแม่มาสู่ตัวเรา ขอควาย ลักษณะที่ถ่ายทอดจากคนรอบข้างมาสู่ตัวเรา งองู <coughs> ลักษณะที่ถ่ายทอดจากพี่มาสู่ตัวเรา นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกเลยครับ ต่อมาข้อ 2 ครับ นักเรียนควรมีรูปร่างหน้าตาเหมือนใครมากที่สุด ย้ำนะครับหน้าตาเหมือนใคร มากที่สุด ก ปู่ย่า ขอตายาย คอ พ่อแม่ งอพี่ชายพี่สาว เลือกคำตอบเลยครับ ข้อ 3 ครับ สัตว์ในภาพเป็นลูกของสัตว์ชนิดใด ภาพนี้นะครับ กอไก่ ภาพนี้คือกบนะครับ ขอไข่นี่คือปลาดุก ขอควายนี่คือปลาไหล และงองูแม่ไก่นะครับ เลือก1ข้อครับ ต่อไปข้อ 4 ครับ สัตว์ชนิดใดเป็นลูกที่เกิดจากพ่อและแม่ลิง เป็นลูกที่เกิดจากพ่อและแม่ลิง สัตว์ชนิดนั้นคือข้อใด กอไก่ ลูกช้าง ขอไข่ ลูกลิง ขอควาย ลูกเป็ด งองู ลูกไก่ เลือกคำตอบเลยครับ ไปดูข้อ 5 กันครับนักเรียนครับ ถามว่าเมล็ดข้าวโพดเมื่อนำมาปลูกจะเจริญเติบโตเป็นสิ่งใดกต้นข้าว ขอต้นผัก คอต้นข้าวโพด และงอต้นมะเขือครับ เลือกหนึ่งคำตอบครับ ต่อไปคำถามข้อที่ 6 ข้อใดเป็นลักษณะทางพันธุกรรมกหูตึง ขอผิวขาว คอพูดโกหก งอ แผลเป็นที่แขน ได้คำตอบแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มที่ข้อ 7 ครับ ข้อ 7 ใครได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมกใบตองไว้เล็บยาวเหมือนแม่ ขอใบเตยเรียนหนังสือเก่งเหมือนพ่อ คอใบมิ้นมีผมหยักศกเหมือนแม่ งอใบปอด่าเก่งเหมือนยาย ข้อใดคือลักษณะ ที่ได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม เลือกครับ ข้อ 8 ลักษณะใดของพ่อแม่ที่ไม่ถ่ายทอดไปสู่ลูกกสีผิว ขอการมีและไม่มีลักยิ้ม คอการมีผมสั้นและการมีผมยาว งอการมีผมหยักศกหรือผมตรง เลือกคำตอบครับ ต่อไปข้อ 9 นะครับ นักวิทยาศาสตร์คนใดที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งพันธุศาสตร์กไก่ โจฮัน เกรเกอร์เมนเดล ขอไข่ กาลิเลโอ กาลิเลอี คอควาย เซอร์ไอแซค นิวตัน งองู ไมเคิล ฟาราเดย์ ข้อ 10 ครับนักเรียน ถ้าลูกมีลักษณะไม่เหมือนพ่อแม่ ลูกควรจะมีลักษณะเหมือนใครกญาติห่างๆ ขอเพื่อนสนิท คอตายาย งอครู จบ 10 ข้อแล้วคุณครูยังไม่เฉลยนะครับ ไว้ไปเฉลยที่ EP ที่ 3 ของบทเรียนนี้ สำหรับวันนี้ EP 1 เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ และติดตาม EP 2 ต่อไป สวัสดีครับ